ดูด่วนๆสุดมันเลยนะครับ พลังการเปิดบ้านเอาชนะแพร่ สาม ประตูต่อ สอง นะครับกุมความได้เปรียบก่อนจะไปเล่นนัดที่สองในศึกชิงตั๋วไทยลีกหนึ่งน้องเชอแตมสะใจเจรบยิงอย่างสวยคลิปนี้นะครับ มาคุยหลังเกมฟุตบอลไทยลีกสองรอบเพย์ออฟนัดชิงตั๋วเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกนะครับ เกมแรกพลังการครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแพร่เกมนี้แฟนบอลเต็มสนามกลีบบัวเลย เพราะว่าเขาเปิดให้แฟนบอลเข้าไปชมฟรีนะสำหรับเจ้าบ้านพลังการ และเกมก็มันระดับห้าดาวครับโอ้โหมันพลิกไปพลิกมา พลังการเนี่ยนำก่อนจากกฤษณะที่ยิงจ่อๆเข้าไป จากนั้นเนี่ยแพร่อยู่ดีๆก็มาได้ประตูตีเสมอโอ้โหสวยมากวราดอนใช่ไหมยิงด้วยซ้ายแบบโอ้ใส่สายเข้าไปสวยจริงหนึ่งต่อหนึ่ง จบครึ่งแรก หนึ่งหนึ่ง ครึ่งหลังกลับมาเริ่มต้นเกมปุ๊บแพร่เล่นดีกว่าได้ประตูพลิกแซง สองหนึ่ง แต่พลังการโค้ชโอ่งแก้เกมส่งสำรองมาศูนย์หน้าโอ้โหต่างชาติลงมายิงเลยครับคุณผู้ชมกลายเป็นเสมอ สองสอง แล้วก็ ปิดท้ายที่เจนรบสำเภาดีคุณผู้ชมโอ้โหพลิกแล้วซัดด้วยขวาคมกริบ ชนะ สามสอง ครับโอ้โหตอนที่เจนรบยิงได้เนี่ยกล้องจับภาพไปที่น้องเชอแตมครับลูกสาวประธานสโมสรพลังการสะใจครับ โอ้โหเป็นพลังการที่ชนะไปก่อนกุมความได้เปรียบนะครับสามประตูต่อสองก่อนจะไปเล่นนัดต่อไปเนี่ย จะไปเล่นที่แพร่วันที่ยี่สิบสี่ พฤษภาคมซึ่งตอนนี้พลังการได้เปรียบแล้วเพราะว่าชนะก่อนได้สามคะแนนและเขาไม่นับประตูได้เสียไม่นับอเวโกนัดหน้าถ้าเกิดว่าพลังการบุกไปเสมอแพร่จะได้เลื่อนชั้นสู่ไทยลีกหนึ่ง แต่ถ้าแพ้แพร่ชนะได้จะเสมอกันไม่ว่าชนะเท่าไหร่ก็เสมอกัน จะต้องไปหาผู้ชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษถ้ายังหาไม่ได้ก็ต้องยิงจุดโทษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช้อยของพลังการเนี่ยได้เปรียบคือ ชนะเสมอ ได้ไปไทยลีกหนึ่งเลยส่วนแพร่ต้องชนะสถานเดียวโอ้โหเป็นไงครับมันมากได้ดูกันไหมคอมเมนต์เข้ามากันครับ